องค์พระราชบุตรภารดร รัชทายาทฝ่ายขวา รับบทโดยพระเอกมหาเสน่ห์ เบิร์ดเดย์ ศรทอง นางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญา
มองกี่ครั้งก็ยังสวยยังสวยพูดด้วยใจจริ
รับบทเป็นองค์หญิงนันทยา
ง ช่างน่าชมสมเป็นหญิงเป็นหญิง งามยิ่งกว่าใคร รักพระเอกเบิร์ดเดย์ผมไม่เกเร ทุ่มเทหมดใจ ยังเฝ้า ห่วงใย ไม่ยอมให้ใคร นั้นมาแย่งชิง
นี่คือรัชทายาทภารดร บัดนี้พระองค์มีความรักอยู่กับองค์หญิงนันทยา รับบทโดย พระเอกเบิร์ดเดย์ ศรทองและนางเอก น้องแอมปริญญาครับท่านผู้ชม
เจอกี่ครั้งยังปากหวาน ปากหวาน ต้องการสิ่งใด
ก็สวยขนาดนี้
คำสัญญาเชื่อได้ไหม
ได้สิ
ได้ ไหม กลัวไม่ รักจริง มีมาแล้วกี่ลายหลงกลอุบายเข้าไป ส่งสิ่ง ใจ ยังหวั่นประวิง น้องกลัวจริงๆลำพังผู้ชาย
พระเอกเบิร์ดเดย์ไม่มีประวัติอยู่แล้ว
หรอ
รักเดียวใจเดียว
จริงนะสัญญานะ
สัญญาสิ พูดตรงๆจงเชื่อถือ เชื่อถือ น้องคือคู่ครอง
กลัวจะทำให้มนมอง มนมองทิ้งน้องเดียวดาย
มีแอมปริญญา ทุกวันเวลา ไม่มา
มีเบิร์ดเดย์เคียงกายรักไม่เสื่อมคลายเมื่อใจ ผูกพัน
พูดตรงๆจงเชื่อถือ เชื่อถือน้องคือคู่ครอง
กลัวจะทำให้มนมอง มนมองทิ้งน้องเดียวดาย
มีแอมปริญญาทุกวันเวลา ไม่มา ห่างหาย
มีเบิร์ดเดย์เคียงกาย
ได้เลย
รักไม่เสื่อมคลายถ้าใจ ผูกพัน อย่าให้ใครมาเห็นเข้า
จะอายทำไมเนี่ย
ช่วงนี้ อายสิช่วงนี้ดวงขึ้นด้วย ไม่หอมเขาเขาก็หอมเรา
ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ มอบรางวัลให้กับศิลปินแห่งบ้านไม้หอม
ขอบคุณนะคะ
และพร้อมกับมอบ รางวัลน้ำใจให้กับพระเอกมหาเสน่ห์เบิร์ดเดย์ ศรทองครับท่านผู้ชม
ท่านพี่
ทุกวันนี้สี่ห้องหัวใจของพี่ รักเจ้านันทยาแต่เพียงผู้เดียว
หม่อมฉันเองก็เช่นเดียวกันเพคะ
นันทยา อีกกี่วันเราทั้งสองคน ก็จะได้เข้าอภิเษกสมรสด้วยกันแล้วนะ
หากวันใดวันหนึ่งถึงวันนั้น หม่อมฉันก็มีข่าวดีที่จะบอกท่านพี่เช่นเดียวกันเพคะ
หากแม้อนาคตในภายภาคหน้า พี่ได้เป็นองค์กษัตริย์ สืบต่อองค์พระบิดา พี่จะแต่งตั้งเจ้าเป็นพระมเหสีเทียบที่ของพี่
หม่อมฉันยินดีเพคะ
วันนี้เราแยกกันตรงนี้นะ ขึ้นเฝ้าพร้อมกันที่หน้าท้องพระโรง
ไว้เจอกันนะเพคะ